ปรากฏการณ์คนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
คอนเสิร์ตที่ฝูโจว
ครับก็ ผมว่ามัน มันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะจะเป็นจะจะจะเอาติดอ่างไหมครับหรือว่าไม่คิดไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา ThamePo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราเราก็เราก็พอจะรู้บ้างหมายถึงว่าการไปจัด คอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีมันมีกระบวนการหรือว่ามีมีขั้นตอนที่ที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงเลยจริงๆแล้วเราก็เราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆสุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้ที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่าเรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ที่รอ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมาย
สามหมื่นห้าพันคนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นอะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหนเออ
โหผมว่ามัน มันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมัน มันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ มันทรงพลังไปหมดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็ ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บนึงก่อนที่เหมือนว่าเราเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็ เริ่มคุ้นชินกับกับสถานการณ์แล้วก็เหมือนว่าเริ่มเริ่ม handle กับมันได้ดีขึ้น
in-ear เป็นไงคะได้ยินไหมคะในหูเนี่ย
in-ear in-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นอ่าไม่ ไม่ได้มีการทำอ่าแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนว่าไม่ได้มี delay เยอะแล้วก็เหมือนว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ production ต่างๆ
แฟนจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงก็น่ารัก น่ารักผมว่าเหมือนว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนจีนมาเลยนะเหมือนแฟนชาวจีนเขาเป็น เป็นกลุ่มที่ที่เรารู้ว่าเขา เขาคอย support เราอยู่ตลอดแล้วเหมือนว่าเราก็จะเห็นการ support เขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเอาเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วย
เพลงไทยกระหึ่มที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คุณร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
แต่เป็นไงบ้าง bbillkin วินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงทุกคนร้องตามที่เหมือนเราไปซ้อมมาตอนไหน
โอ้ผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือน เหมือนคนไทยเลยครับหรือว่าร้องร้องดังร้องชัดแล้วหรือว่าเขาเขาฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นความ เป็นความภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่า เราทำงานของเราในในในบริบทของความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยอย่างขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบผลงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากันผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันทรงพลังอะมันทรงพลังมาก
มันน่าเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่แบบอยากจะฝึกร้องภาษาไทยเพื่อเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณมากเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของผมเหมือนกัน
เออ เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออมันเขินนะถ้าคนพูดคำเนี้ยคนไทยคนแรกอ่ะ
เขิน เขินเขินเขินนะ
เออ คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ในจีนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กับกับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมากเรื่องเต้น
เออ เออ
ครับ
ยังไงอะตีลังกงตีลังกายังไงกัน
ก็ไม่รู้เรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เป็นเป็นเรียกว่า มันมันสนุกอ่ะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนว่า
เออ
ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะเล่นมันก็แบบ
ไป
รัวๆมั่วๆซั่วๆไป
เออ
โชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
เอ
เอ
อมันไม่ได้บูดเนาะ
อ
ใช
เอ่อ
กับกับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างเงี้ยมันต้องพี่พี่ต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งครับหรือว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไป ไปเล่นที่นู่นอะไรเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเราจะเราจะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ที่ที่เป็นเป็นเป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็มีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อต่อไปถัดไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มันชัดเจนและประสบความสำเร็จมากเลยเลย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์แล้วเล่นโชว์เดิมมีมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายัง ยังใช้ใจของเราทำงานอยู่ก็รู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ใหม่ๆตลอด
เอเนจีมันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละแต่ละที่ที่เราไป
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของ คนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศรอบนอกมันมันก็ส่งผลกับกับกับเราเหมือนกันว่าเหมือนว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take ครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปเลย
อืมอ่ะก่อนนั้นแซวหน่อยตอนนี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าไปบอกโค้ชป่า
อ่าตอนนี้
อ่า
มันใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่าเออตอนนี้เป็นยังไงนะ
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อ่า
ใคร
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง
อ่า
เออ
ผมยังแค่แบบ
เออ
ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โหหลายประเทศหลายเมือง
คนคน
คนนู้นนี่ใครนะ
รู้ไหมใคร
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมี กฎหมายไม่ได้นะ
แต่แต่เขาแซวกลับแล้วนะว่า
ชื่อย่อพอพานพอพาน
แต่เขาแซวกลับแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เออ อะไรนะ
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
แต่ว่าเราไปไปมาจำได้ป่ะ
โอ้ ยจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่
เออ
เขาโมสตาร์เราจำไม่ได้ได้ไง
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เราอ่ะ
ผมก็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 แต๊กแบบทำงานไป
เรื่องงานเรื่องงาน เออ
ก็ทำงานที่มีความสุขไปอะไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ
เออเออ
เขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โหไม่เคยเลยนะฮะบอกมาเรียกผมหน่อยก็ดีนะครับ
อ่า
เออสามหมื่นห้าพันคนก็คือไม่ขิงไม่
ไม่จริง
ไม่ ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบ เราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่อ ก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังยังแบบคอยหาอะไรใหม่ให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นตอนที่เราอยู่ที่นู่นคิดถึงเขาไหมกินเพราะเราเคยเอออาจจะอยู่ในโชว์เวทีด้วยกัน
เขาก็เขาก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจ
อ่า
แต่ว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกคนเลยนะทีมผู้จัดการทีมช่างหน้าช่างผมอะไรก็คือเหมือนว่าก็มีมี มีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลย
แต่เมื่อคืนก็มีภาพออกมาเนอะก้าวไก่เวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงนะช็อตนั้น
เขาเขาเขาแกล้งผมไง
เขาจะอ่า
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็ เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง
อ่า
ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขาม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 าแกล้งผมอะไรเงี้ย
ไปเลยอ่า
ก็เลยเป็น
เขาแหละคนเริ่ม
อ่าก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่วโซเชียลอ่า
เขาแหละ เขาแหละอยากใกล้ชิดผมไงเขาอะ
อ่า
เขาแหละ
ก็จะคิดถึงไงเราไปหลายวัน
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่ม
อ่า
ให้เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้
อ่า
มันเลยเป็นแบบก้าวไก่ก้าวไก่
ก้าวไก่
เออก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวไก่
ขายของ เออ
หลานม่าจะเข้าหนึ่งในสามนี้แล้ว
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
รอบหนึ่งครับหนึ่งในสาม รอบพรีเมียร์หนึ่งในสาม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่า จริงๆผมเป็นเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากเลยอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็น คนอื่นอ่าทุกคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่เหมือนกับว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วเหมือนว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากเลยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพที่ประเทศจีนว่าคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้ามันถ้าเรื่องไปประเทศจีนมันอาจจะอยู่ที่รายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันมันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายว่าจริงๆแล้วทางทาง จี ดี เอช ผมว่าเขาก็พยายาม พยายามจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดนะครับหรือว่าไม่ไม่ใช่แค่ประเทศจีนหรือว่าทุกๆทุกที่ที่เขาสามารถไปได้เลยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดนะครับหรือว่าผมก็ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่าอ่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า ทาง จี ดี เอช ก็เอาไปแน่นอนครับ
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันที่จะส่งออก
ก็หวังถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ จะดีใจมากครับ
เออ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 